กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็ตามสัญญาเลยสัมภาษณ์หลังเกมที่โดนตาหมีทุบของคุณชายชาบี้ อลอนโซ่นะครับผมเดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับโดยสัมภาษณ์หลังเกมของคุณชายชาบี้ อลอนโซ่ที่บุกมาแพ้ตาหมี 5-2 เนี่ยมาถึงคุณชายเขาก็พูดว่าเราเจ็บปวดแต่ก็เป็นความเจ็บปวดเชิงบวกนะครับเราสมควรที่จะแพ้ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆพวกเราทำได้แย่ทุกอย่างเราไม่สามารถจ่ายบอลต่อเนื่องกันได้เราไม่สามารถชนะการดวลได้เราไม่สามารถสร้างโอกาสได้เราจำเป็นต้องวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นและปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วเราจะทำอย่างนั้นเราทำไม่สำเร็จนะครับเราต้องใช้ความเจ็บปวดที่เรารู้สึกเป็นเชื้อเพลิงนะครับเราต้องดีขึ้นมันง่ายแค่นั้นเองเราเจ็บปวดมากและตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องคิดว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้ดีขึ้นนะครับนี่คือกระบวนการเรากำลังอยู่ในช่วงสร้างตัวตนเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเรามอบโอกาสให้คู่แข่งมากเกินไปเราทุ่มเททุกอย่างกับพวกเขาและเราทำไม่สำเร็จเราสมควรที่จะแพ้อย่างแน่นอนเราต้องไม่ลืมเส้นทางที่ดีที่เราเคยผ่านมาแน่นอนว่าเมื่อความพ่ายแพ้ครั้งเลวร้ายนี้เกิดขึ้นมันเจ็บปวดแต่เราต้องกลับมาทำในสิ่งที่เราทำได้ดีและเราต้องตอบสนองตอนนี้ฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นความพ่ายแพ้อันยากลำบากครั้งนี้จะไม่มีวันถูกลืมเราต้องวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นและหาข้อสรุปเรายังคงอยู่ในกระบวนการนี้วันนี้ทีมทำไม่สำเร็จในระดับที่จำเป็นสำหรับการแข่งขันเหล่านี้ทำไมจูดถึงได้ลงเป็นตัวจริงเราต้องการทุกคนและเบลลิงแฮมก็เป็นกำลังสำคัญเราขาดความคล่องตัวในการครองบอลและถ้าไม่มีเขาเราก็พ่ายแพ้ในการดวลตัวต่อตัวเราไม่สามารถเอาบอลคืนในครึ่งสนามของคู่แข่งได้พวกเขากดดันเราและเราไม่สามารถทรงตัวได้ทำไมเราถึงขาดประสิทธิภาพจริงๆแล้วเรามีไอเดียอยู่บ้างแต่เราต้องประเมินมันให้ลึกซึ้งกว่านี้เรายังแข่งขันได้ไม่มากพอหรืออยู่ในระดับที่คู่แข่งต้องการเราต้องยกระดับของเราขึ้นไปอีกถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องนี้กับ 5-0 ในยุคมูรินโญ่ล่ะนี่คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่แต่ผมไม่อยากเปรียบเทียบมันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเราและมันเจ็บปวดมากเรารู้สึกถึงความรับผิดชอบผมพูดอะไรตอนพักครึ่งเราคุยกันเรื่องการเริ่มต้นเกมใหม่เราเล่นได้ไม่ดีจุดโทษความผิดพลาดความพ่ายแพ้สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อเราแต่เราเล่นไม่ดีเลยเราไม่สมควรได้รับอะไรมากกว่านี้ในวันนี้และเราถูกลงโทษเราไม่พอใจผลงานของเราเราไม่อยากลืมจุดเริ่มต้นแต่เมื่อเราผิดพลาดมันอาจบังคับให้เรากลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและวันเวลาที่ยากลำบากครับก็ จบสัมภาษณ์หลังเกมของคุณชายชาบี้อลอนโซ่นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องน่าสนใจนะครับหลังเกมเนี่ยคือเรื่องน่าสนใจก็ออกมาแล้วนะก็มีสกู๊ปนะครับออกมาคืออย่างที่ผมพูดไปเลยว่าคือมีแหล่งข่าววงในภายในสโมสรเนี่ยเขาพูดว่าชาบี้อลอนโซ่นะครับคือเข้าไปขอโทษอาดากือแลเป็นการส่วนตัวนะคือเรื่องที่เปลี่ยนเขาออกในนัดล่าสุดอะเพราะว่าอาดากือแลเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับที่พยายามบิวอัพกับคีเลียนเอ็มบัปเป้คือเขามองว่าอาดากือแลเนี่ยเป็นคนเดียวที่มองหาเอ็มบัปเป้ในจังหวะสำคัญนะครับแล้วก็พยายามส่งให้เอ็มบัปเป้นะแต่คุณชายก็เลือกที่จะเปลี่ยนอาดากือแลออกทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณชายก็เหมือนเขาคิดผิดอ่ะ เขาก็เลยเข้าไปขอโทษอาดากือแลนะครับผมก็จากสัมภาษณ์นะครับฟังแล้วก็จะรับรู้ได้เลยว่าเราผิดทั้งองคาพยพเลยทั้งโค้ชทั้งนักเตะ ทีนี้ในอนาคตเนี่ยชาบี้อลอนโซ่เนี่ยคือเขาเจอทดสอบแล้วนะครับในตอนนี้คือผลงานกับทีมใหญ่อ่ะคือเขาค่อนข้างที่จะติดลบนะทั้งปารีสทั้งแอต แล้วในนัดล่าสุดเนี่ยเราก็เสียคาบาคาวไปด้วยนะครับ4 วีคแต่คาบาคาวเนี่ยเขาก็พยายามที่จะฟื้นตัวให้ทันในเอลกาซิโก้นะครับผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะแต่คาบาคาวเนี่ยมีความตั้งใจที่จะฟื้นตัวให้ทันส่วนมิลิเตาที่เปลี่ยนออกเนี่ยเพราะว่ามิลิเตาเนี่ยมีอาการเหมือนจะแบบแป๊บแป๊บที่เข่านะครับแต่เขาเช็คแล้วว่าไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวว่ามิลิเตาเนี่ยจะมีอาการที่เข่าซ้ำนะเขาก็เลยเปลี่ยนตัวออกคราวนี้ทางนั้นเขา test แล้วก็อาจจะต้องพักฟื้นใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับผมก็จากนัดที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะเนี่ยก็อาจจะต้องปรับปรุงนะครับคือก็ไม่อยากจะชี้ชัดหรอกว่าเป็นนักเตะคนไหนบ้างนะแต่มันก็ต้องปรับปรุงกันทั้งหมดนะครับคือว่ามันก็ต้องใช้เวลาทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็บอกแล้วว่าการสร้างทีมเนี่ยโดยเริ่มจากรากฐานเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือชาบี้อลอนโซ่เนี่ยเขาอาจจะได้เปรียบโค้ชคนอื่นที่ว่าเขามีนักเตะที่เป็นระดับโลกนะที่เป็นเกรด A ที่เขาเข้าใจเกมที่เขาแบบมีความสามารถเยอะมากกว่าในทีมอื่นๆนะอันนี้มันก็เป็นข้อสอบของอลอนโซ่นะครับแล้วในข้างหน้าเนี่ยเราก็จะต้องเตะนัดใหญ่ๆอาจจะต้องเจอบาร์ซ่าแล้วก็ลิเวอร์พูลนะ ไม่รู้ว่าอลอนโซ่เนี่ยเขาจะทำให้เราสบายใจมากแค่ไหนอ่ะคิดได้ว่าแบบว่าเราวางใจเขาอ่ะแล้วก็มันก็เป็นปัญหาของทีมเราสำหรับกองหลังที่เจอปัญหาในการบอมเข้ามาคือเจอลูกบอมแล้วก็ไม่สามารถจัดการได้อ่ะจนมันเป็นปัญหาเนาะส่วนเรื่องดราม่าก็ไม่ขอพูดถึงนะจริงๆอะมันมีดราม่าแหละดราม่าก็คือว่าลูกที่ฮูเลียนอาวาเรสอะครับฟรีคิกอะเขามองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ เลอนองมันเนี่ยเขาอยู่ห่างจากกำแพงเกิน 1 เมตรนะแต่เขาก็สงสัยกันว่าตรงเนี้ยทำไม VAR เนี่ยไม่เตือนกรรมการ เพราะว่าแบบจากในภาพช้าเนี่ยคือจะเห็นได้ชัดเลยว่าเลอนองมันเนี่ยอยู่ห่างและพร้อมที่จะเอาไหล่ชนเบียดชูอาเมนี่ เขาแปลกใจอยู่นะในส่วนเรื่องตรงนี้ แล้วก็อีกดราม่าหนึ่งก็คือเรื่องของอาดากือแลที่เสียจุดโทษ ก็คือเป็นอาดากือแลยกเท้าสูงเนาะแต่ในความเป็นจริงคืออาดากือแลเนี่ยเขาสัมผัสบอลก่อน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบมาตรฐานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคืออย่างเช่นคูคูเรย่าชอบทำคือสัมผัสบอลก่อนแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลาลิก้าเนี่ยไม่ได้นะคือเขาเหมือนแบบจับมาตรฐานว่าทำไมมาตรฐานมันไม่เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงอะไรพวกนี้เพราะว่ามันผ่านมาแล้วเนาะก็อยากให้ก้าวผ่านเรื่องอดีตที่ผ่านมาเรื่องแย่ๆดาร์บี้มันเจ็บผมเจ็บนะสำหรับแฟนมาดริดผมไม่รู้ว่าคนอื่นเจ็บไหมแต่สำหรับผมมาเจ็บ ซึ่งในแมตช์หน้านะครับคือตอนนี้เขากำลังเริ่มซ้อมกันแล้ว แล้วผมก็พยายามที่จะหาสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะไปคาซัคสถานนะแต่ว่าก็ยังไม่ออกก็เริ่มซ้อมกันแล้วแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับตอนนี้คือว่ามันยังไม่มีข่าวอะไรอัปเดตเพราะว่ามันมืดมนหลังจากที่โดนดาร์บี้หลังจากที่แพ้ดาร์บี้มา 5-2 นะ แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับคอมเมนต์กันไว้จะได้เป็นชุมชนชุดขาวแล้วนะผมขอขอบคุณมากที่ยังสนับสนุนผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับพี่